ทับทิมเปิดใจจุดเริ่มต้นความรักไทด์เอกพันธ์เผยอายุเท่าแม่ร่วมกตัญญูรู้มานานแล้วทับทิมอัญรินทร์นะครับมาเปิดใจครั้งแรกถึงจุดเริ่มต้นกับไทด์เอกพันธ์สัมพันธ์กว่า2ปีเผยฝ่ายชายอายุเท่าแม่พี่ๆร่วมกตัญญูนั้นรู้มานานแล้วพร้อมกับเล่าถึงนาทีขอพ่อแม่นางเอกจีบลูกสาวนางเอกสาวอย่างทับทิมอัญรินทร์นะครับออกมาเปิดใจกับรายการหนึ่งกับเส้นทางความรักกับไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ว่าตอบคำถามของเรื่องความรักแต่น่าจะไม่มีใครรู้ว่าเป็นใครเท่านั้นเองแต่เราก็ไม่ได้ปิดเวลาเราไปใช้ชีวิตข้างนอกก็ปกติเลยมีการถ่ายรูปปกติแต่พี่ๆนักข่าวอาจจะไม่ทราบไปเที่ยวกันปกติแต่ไม่มีใครรู้ซึ่งพิธีกรนั้นก็ได้บอกว่าคนอาจจะไม่คาดคิดกันนะทับทิมนั้นก็บอกว่าก็อาจจะเป็นแบบนั้นเมื่อถามว่าอายุห่างกันเกือบ30ปีทับทิมตอบว่าอายุห่างกัน28ปีพิธีกรบอกว่าคนเซอร์ไพรส์มากอายุก็ห่างกันเกือบ30ปีน้องเขาก็มีคนมาจีบเยอะด้วยพระเอกก็จีบทับทิมนั้นก็บอกว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นเมื่อถามว่าอะไรคือความประทับใจที่มีต่อเขาทับทิมนั้นบอกว่าอาจจะเป็นความที่เรารู้จักกันมานานมีโอกาสร่วมงานกับพี่ไทด์มากว่า10ปีก็น่าจะเกือบ15ปีแล้วเรารู้จักเราเห็นกันมาตลอดอาจจะคุ้นเคยเรารู้จักนิสัยใจคอกันมาก่อนเริ่มต้นก็ได้ลงพื้นที่ด้วยกันบ่อยขึ้นคือทำรายการร่วมกันมาก่อนก็ได้ลงพื้นที่ด้วยกันบ่อยขึ้นคือการไปทำกิจกรรมมูลนิธิร่วมกตัญญูนั้นก็ไปลงพื้นที่ด้วยกันไปครั้งหนึ่งก็จะอยู่หลายวันเมื่อถามว่าจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์เกิดขึ้นตอนไหนทับทิมนั้นเผยว่าก็น่าจะเริ่มหลังโควิดที่เราเริ่มคุยกันบ่อยขึ้นครั้งแรกก็รู้จักกันคือทำรายการเส้นทางเศรษฐีเป็นพิธีกรคู่กันคือรู้จักกันตอนแรกเป็นพี่น้องกันปกติและเล่นละครเป็นพ่อลูกกันเรื่องเดียวแต่เรื่องอื่นก็เล่นกันก็เจอกันบ่อยแต่ที่มาคุยกันบ่อยขึ้นจริงๆก็หลังโควิดหลังจากนั้นถึงค่อยพัฒนาเมื่อถามต่อว่ามีการตกลงเป็นแฟนกันไหมทับทิมบอกว่าหลังจากนั้นสักระยะหนึ่งตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ก็2ปีกว่าแล้วแล้วใครเป็นคนจีบใครก่อนทับทิมนั้นกล่าวว่ามันก็เหมือนคุยกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้นเมื่อถามว่าเราโทรหาเขาก่อนหรือเขาโทรหาเราก่อนทับทิมนั้นบอกว่าส่วนใหญ่พี่ไทด์จะเป็นคนทักมาก่อนก็จะคุยกันปกติแล้วตกลงขอเป็นแฟนกันยังไงก็คือพี่เขาเป็นคนพูดก่อนค่ะตอนแรกก็ไม่มีการพูดเลยนะแต่ก็รู้สึกเอ๊ะคุยมากขึ้นคุยนานจังคุยเยอะจังอะไรแบบนี้ซึ่งตัวทับทิมเองตัวติดกับแม่ตลอดทับทิมยอมรับว่า24ชั่วโมงเมื่อถามต่อว่าประทับใจอะไรในตัวพี่ไทด์ถึงพัฒนาจากพี่น้องเป็นคนใกล้ชิดทับทิมกล่าวว่า1เป็นคนดีแน่นอนเรารู้จักมานิสัยใจคอตั้งแต่แรกเรารู้มาตลอดว่าพี่เขาทำอะไรอีกอย่างในเรื่องของความใส่ใจสิ่งเล็กๆน้อยๆไม่ใช่แค่ตัวทับทิมคนรอบข้างครอบครัวหรือพี่ๆน้องๆรอบตัวเราทุกคนเลยก่อนจะคบกับพี่ไทด์หนูโสดมากี่ปีทับทิมนั้นตอบว่าน่าจะ2ปีได้ปกติส่วนตัวชอบคนที่โตกว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าอยู่แล้วเหมือนชีวิตเรารับผิดชอบเยอะถ้าจะคุยกับใครสักคนเป็นผู้ใหญ่กว่าโตกว่าเราพร้อมรับผิดชอบอะไรที่ใหญ่กว่าเราที่รับผิดชอบอยู่ปัจจุบันนี้ได้เห็นว่าต้องรอแม่ไฟเขียวเป็นแฟนกันก่อนทับทิมนั้นกล่าวว่าวันแรกที่คุยกันพอเริ่มคุยกันบ่อยขึ้นเราก็เริ่มรู้สึกไม่ปกติผ่านไปสักระยะหนึ่งพี่เขาก็ตัดสินใจบอกพอบอกเสร็จเลยคุยกันยังไงก็ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ก่อนพี่เขาก็เลยคุยกับคุณพ่อคุณแม่แต่ทับทิมไม่ได้อยู่ด้วยตอนนั้นไม่รู้คุยอะไรกันบ้างแต่หลังจากคุยแล้วพี่เขาก็บอกกับคุณพ่อคุณแม่แล้วแม่ไม่ได้ว่าอะไรเมื่อถามว่าอายุพี่ไทด์นั้นอายุเท่าแม่เราเลยใช่ไหม ทับทิมนั้นหัวเราะพร้อมกับบอกว่าเท่ากันเลยค่ะซึ่งพิธีกรนั้นก็พูดขึ้นมาว่าใช่ไหมที่แม่บอกอายุเท่าแม่เกิดปีเดียวกันกับแม่ด้วยซึ่งแม่ก็คุยภาษาเพื่อนได้เมื่อถามว่าเกือบ3ปีนั้นไม่มีใครรู้เลยทับทิมนั้นกล่าวว่าก็คนรอบข้างคนสนิทจะรู้อย่างพี่ๆอาสาร่วมกตัญญูนั้นก็จะทราบกันดีทราบมานานแล้วส่วนคลิปเต้นนั้นทับทิมชวนพี่ไทด์มาเต้นคือเราเป็นคนชอบชวนคนเต้นส่วนใหญ่ถ้าเจอกันพี่เขาก็จะเป็นคนพูดว่าคบกันอยู่ครับหรือเวลาไปเจอใครพี่เขาก็จะเป็นคนแนะนำทับทิมอัญรินทร์กล่าวเปิดใจ